นี่นะคนไข้ปวดเข่านะ จะเห็นว่าเอ็กซเรย์ทางด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผิวข้อมันก็ค่อนข้างดีทั้งสองข้าง แต่เดี๋ยวดูนะฮะนี่ ดูดิข้อสะบ้าเสื่อม เนี่ยกระดูกงอกตรงนี้ กระดูกงอกตรงนี้ จริงๆตรงนี้มันต้องไม่มี เนี่ยต้องไม่มี ตรงนี้ต้องไม่มี นะฮะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เนี่ยอันนี้ก็งอกขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นข้อสะบ้าเสื่อมชัดเจน เคสเนี้ยเขาเป็นทำทัวร์และเดินเยอะ คนที่เดินเยอะๆเนี่ยข้อสะบ้าเนี่ยมันจะถูไปถูมาเห็นป่ะสองอันเนี้ยมันจะถูกันถูจนกระทั่ง ข้อมันเสื่อมแบบนี้ นะ จนตอนนี้นะฮะคนไข้นะ เข่าดูนี่ บวมเป่งเลยนะเนี่ย เนี่ยมีน้ำในเข่านะฮะ อ่ามีน้ำในเข่านะดูนะ เนี่ยตุยเลย อันนี้หลีกเลี่ยงการเดินเยอะๆขึ้นลงบันได และลุกๆนั่งๆยองๆไม่เอา อาการก็จะดีขึ้น แล้วก็กินยาลดอาการอักเสบของเยื่อหุ้มข้อเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ